สวัสดีครับ ผมบอยกันเองนะครับ วันนี้ก็ ขอแจ้งอย่างเป็นทางการนิดนึงครับ คือ ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาทำงาน อีกหน้าหน้าที่หนึ่งนะครับ ก็คือการเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ่อทองครับ หรือชาวบ้านก็เรียกว่าสอทอนั่นแหละครับ ก็คือผมจะมาแจ้งเอ่อ เป้าหมายส่วนตัวครับผมก็ระหว่างที่ระหว่างที่ตอนที่ได้เดินออกหาเสียงนะครับก่อนเลือกตั้งหลังตอนที่ได้เดินออกหาเสียงก็จะได้เห็นพวกชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านนะครับ ซึ่งบาง บางเรื่องเนี่ยผมก็ ไม่คิดว่ามันจะมีอยู่ครับบ้าน ตามซอยนี้ซอกนี้จะมีคนอยู่หรือเปล่าอะไรครับ ก็ได้พบเห็นกับความลำบากนะครับ ในการเป็นอยู่อาศัยการ เรื่อง ของที่อยู่อาศัยสินค้าไอของที่จะต้องใช้อุปโภคบริโภคนะครับ ก็เห็นแล้วมันสะท้อนมันสะท้อนใจครับ เพราะว่าตัวผมเองนี่ไม่ได้เข้าไปรู้เลย แต่เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้มาทำตรงนี้ก็จะไม่รู้ครับ บางบ้านก็จะมีเป็นแบบว่าขอสังกะสีบ้างขอปูนตรงนี้หน่อยนึงสังกะสีเจ็ดแผ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งมันเห็นแล้วมันก็สะท้อนใจนะครับ เพราะว่า เราเห็นว่าโอ้โหเขาอยู่กันลำบากขนาดนี้สังกะสีอย่างเงี้ยครับ ต้องการบ้างอะไรเงี้ย ซึ่ง โดยส่วนตัวผมแล้วก็ไม่ได้มีแบบว่าเงินเยอะอะไรอย่างเงี้ยหรอกครับ แต่ว่าทำเนี่ยตอนนี้ช่วงโควิดสองปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้แบกแบกรับภาระคือเกี่ยวกับลูกน้องอะไรเงี้ยเยอะครับ คือรายจ่ายมันมีเยอะครับ แต่ในเมื่อผมเข้ามาทำหน้าที่ในเทศบาลนะครับ เป็น สมาชิกของเทศบาลเนี่ยแหละครับ ก็ก็จะได้รับเงินเดือน ก็จะได้รับเงินเดือนทุกเดือน เงินเดือนนี่ก็จะได้มาจากภาษีของประชาชนในเทศบาลตำบลบ่อทองนี่แหละครับ
จะพึ่งตักข้าวเปล่าให้ด้วยเด้อถุงนึง
ขอโทษครับ ดังนั้น เงินที่ผม จะได้รับทุกๆเดือนนะครับ ในตำแหน่งของสมาชิกสภาเทศบาลนะครับ ที่มาจากภาษีประชาชนทั้งหมดนะครับ โดยเริ่มจากวันที่หนึ่งมิถุนายนเป็นต้นไปนะครับ ผมจะนำเงินทั้งหมดที่ได้ในทุกๆเดือนนะครับ ไปช่วยเหลือประชาชนทั้งหมดครับ ที่เงินเดือนที่ได้มาครับ โดยการเข้าหาประชาชนในทุกๆวันนะครับ ผมจะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับ เข้าไปในประชาชนที่ยากลำบากก่อนนะครับ อย่างเช่น ต้องการสังกะสีต้องการอะไรอย่างเงี้ยครับ โดยการเข้าไปแต่ละครั้งนั้นผมจะแต่งชุดอย่างเงี้ยครับ เพื่อให้ประชาชนได้รู้ว่า เทศบาลหรือว่าข้าราชการนะครับ ไม่ได้ทิ้งประชาชนนะครับ แล้วก็ในการเข้าไปของผมเนี่ย ผมจะเอาข้าวสารไปห้ากิโลครับอ่าแล้วก็ไข่อีกหนึ่งแผงนะครับ เพื่อเข้าไปให้เขาก่อนเบื้องต้น แล้วก็จะได้สอบถามความยากลำบากหรือว่าความต้องการในจุดไหนเพื่อที่จะได้ปรับปรุงแก้ไขให้เขาได้อย่างเช่นบ้านนี้สังกะสีเจ็ดแผ่นสังกะสีเจ็ดแผ่นเนี่ยผมเจอใครผมจะเล่าให้เขาฟัง เพราะว่ามันจำมันจำว่าแบบเฮ้ยบ้านเขาเรากันกินกันอยู่สุขสบายเนี่ย แต่ว่า สังกะสีเจ็ดแผ่นนะเขายังแบบเออยังไม่มีเลยแบบว่ามันรั่วอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งข้าวและไข่เนี่ยนะครับจะนำไปให้เขาก่อน แล้วก็เพื่อจะสอบถามนะครับว่าบ้านไหนมีปัญหาทางด้านไหนก็จะค่อยๆช่วยเหลือไปนะครับโดยเงินเงินที่เป็นภาษีของท่านเนี่ยแหละครับที่มามอบให้ผมในทุกๆเดือนนะครับเป็นเงินเดือนของผมเนี่ยในฐานะสมาชิกครับมีเงินเดือนผมก็จะนำเงินเดือนเนี่ยครับทั้งหมดนะครับไปคืนให้กับประชาชนในเขตเทศบาลนะครับโดยการจะไปปรับปรุงแก้ไขซ่อมแซมบ้านหรือว่าบ้านไหนที่เป็นแบบว่าคนแก่คนที่สูงอายุแล้วออกไปทำงานไม่ได้ไม่มีรถไม่มีอะไรผมก็พยายามจะ หาอาชีพที่สามารถอันนี้คือเป็นความคิดก่อนนะครับไม่รู้ว่ามันจะทำได้มากแค่ไหนก็คือจะหาอาชีพให้อย่างเช่นรับของมาพับมาแกะมาประกอบอะไรอย่างเงี้ยครับเล็กๆน้อยๆที่ผู้สูงอายุสามารถทำได้เดี๋ยวผมจะลองสืบหาดูนะครับเพื่อ อย่างน้อยก็ผมมาแล้วอย่างที่ผมเคยบอกไว้ก่อนนะครับว่าตอนที่ผมลง สมัครรับสมัครนะครับว่า ผมมาเนี่ยผมตระหนักอยู่เสมอว่าผมไม่ได้หวังว่าผมจะมาได้อะไรจากการเป็นสมาชิกหรือว่าสทเนี่ยแหละครับแต่ถ้าผมมาเป็นแล้วเนี่ยผมจะทำอะไรให้แก่ประชาชนที่เขาเลือกผมมาบ้างครับซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้น ที่จะได้ ที่จะได้ทำเพื่อชุมชนนะครับเออโดยเริ่มจากส่วนผมเนี่ยเห็นจะเห็นเกี่ยวกับความเป็นอยู่การกินการมีที่อยู่ก่อนเป็นเรื่องเป็นเรื่องหลักๆก่อนครับเพราะว่า เรื่องอย่างอื่นอ่ะมันอาจจะได้พัฒนาได้ตามมาเรื่อยๆแต่ว่าการกินอ่ะมันต้องมีมีกินมีอาชีพมีที่อยู่อาศัยที่แบบว่าเอออยู่แล้วบ้านเราอยู่แล้วเออน้ำไม่รั่วไม่อะไรอย่างเงี้ยครับเริ่มจากตรงนี้ไปก่อนผมไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มจากตรงไหน ถ้าไงผมก็ขออนุญาตแจ้งก่อนเลยนะครับว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนเป็นต้นไปผมจะหาเข้าตามบ้านด้านที่ลำบากนะครับโดยชุดนี้แหละครับแต่แขนน่ะผมอาจจะมีรอยสักเพราะว่าจะได้จำได้ไปเลยครับว่าเนี่ยผมนี่แหละอ่าเข้าไปหานะครับแล้วก็มาจากเทศบาลแต่ว่าจะมานำข้าวกับไข่ไปก่อนแล้วก็จะไปถามสอบถามความลำบากว่า มันลำบากด้านไหนอะไรบ้างเพื่อจะได้มีการปรับปรุงแก้ไขกันต่อไป อย่างน้อยอย่างแล้วก็ มาจากยังผมก็ยังจะไม่มีทุนไม่มีอะไรเราก็จะได้เงินเดือนจากภาษีของทุกท่านนี่แหละครับกลับคืนไปครับเพื่อที่จะช่วยจะช่วยเหลือกันต่อไปครับเพื่ออยากให้พัฒนาชุมชนของเราให้เจริญให้น่าอยู่ให้ทุกคนมีความสุขครับ ขอบคุณมากครับผม